สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคิดอะไรยังไงกับคุณตอนนี้กันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับ ว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ เรามาดูกันเขาคิดอะไรยังไงกับคุณตอนนี้ ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ Temperance แล้วก็เป็นไพ่ Death Devil นะครับ แล้วก็เป็นไพ่สองเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ เอ่อ สองถ้วย ว้าว ดีใจด้วยนะครับ มีไพ่ดี แต่ก็มีไพ่เสียอยู่ Negative เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้มันเป็นเพียงความคิดของเขาเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับ ได้เป็นไพ่เจ็ดเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือดาบ คิงถือดาบมา เป็นไพ่เดอะสตาร์ ไพ่ใบสุดท้ายคือสองไม้ อิทธิพลใต้สำรับหนึ่งถ้วย ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูเนาะ ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมษลัคนาเมษเนี่ย ครึ่งแรกเนี่ย อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ ยังมีโอกาสที่จะเคลียร์ความเข้าใจกันนะครับ หรือปรับทิศทางของความรักความสัมพันธ์ ไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมก็อาจจะยังพอเป็นไปได้ แต่มันก็อาจจะยากนิดหนึ่งกับการตัดสินใจ การคิดการรอ หรือการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์มันยังคงอยู่ต่อไปเนี่ย มันต้องใช้ความอดทน ความพยายามมากๆเลยนะครับ และต้องใช้ passion ด้วย ถ้าเรายังมี passion กับเขาเนี่ย ยังไงคุณก็ยังสามารถค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะ อยู่กับความรักความสัมพันธ์ที่เป็น toxic กับ relationship และไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครนะครับ บางคนอาจจะมีความคิดที่เหมือนกับว่าอยากจะจบปัญหากับความรู้สึกและไม่อยากเป็น choice ไม่อยากเป็นตัวเลือก ไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์ของความกระอักกระอ่วนใจความรู้สึกที่ไม่ตอบโจทย์ ทั้งที่ตามจริงเขากับคุณก็อาจจะกำลัง ยังมีความรู้สึกที่ยังรักกันก็จริง แต่เลือกที่จะ move on เพราะว่าอะไรครับ เพราะบางคนคิดว่าความรักมันคาราคาซัง ความรักมันดูหมดความไว้เนื้อเชื่อใจ ความรักมันดูเหมือนกับว่า มันไปต่อไม่ได้จริงๆอะสำหรับบางคนนะ ผมก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วอะ เราอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของความรักที่อาจจะไว้เนื้อเชื่อใจเขามามากพอละ หรือเราอาจจะรักเขามามากพอแล้วล่ะ บางทีรักมากก็ต้องยอมปล่อยนะครับ ยิ่งรักยิ่งต้องปล่อย เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเกิดยื้อกันไปบางทีอ่ะก็รู้ว่าได้แต่ตัวแต่ใจมันก็ไม่ได้อ่ะนะครับ หรือบางคนอ่ะปากบอกว่ารักเรา แต่ว่ายังมีพฤติกรรมของการที่ยังเอ่อซิกแซกหรือยังแบบไปทางนู้นอะไรแบบเนี้ยนะครับ หรือยังมีความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูเหมือนกับไม่ชัดเจนอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ระแวงในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆได้ อันนี้แล้วแต่ตัวคุณตัดสินใจเลยนะครับ ไพ่เนี่ยเป็นแค่แนะนำแนวทาง ก็อยากจะบอกว่าให้คุณใจเย็นๆก่อน แล้วค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆตกผลึก คุณลองถอยห่างออกมาจากความสัมพันธ์ ถ้าเราถอยออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะครับ เราคิดได้ เราตัดสินใจได้ เราโอเคนะครับ แล้วเรารักตัวเองได้ เราอยู่กับตัวเองได้ โดยที่ไม่มีเขาไม่พึ่งเขานะครับ แล้วเราก็ยืนด้วยขาของตัวเองได้นะครับ คุณก็เฟดตัวออกมาเลยนะครับ ถ้าเราถอยออกมาแล้วอะ ความรู้สึกว่ามันโอเคเราอยู่ได้ เราก็ทำแบบนั้น แต่ถ้าเกิดใครที่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังตัดสินใจไม่ได้ ยังไป ยังอยากไปต่อ หรือยังเคลียร์ไม่จบ ยังรู้สึกว่ายังค้างคาใจ ยังมีความรู้สึกที่ยังแบบยังรอคอยอยู่อะนะครับ อันนี้มันก็เป็นความคิดของคุณในการตัดสินใจ บางคนอาจจะยังกอดรัดกับความรักความสัมพันธ์ ทั้งที่ตามจริงความรักมันอาจจะยัง จะว่าไปต่อมันก็ยังพอได้ แต่ถ้าจะบอกว่ามันไปต่อไม่ได้ ก็ยังมีความรู้สึกที่ยังไปต่อไม่ได้เหมือนกัน แต่บางคนก็อาจจะยังฝืนอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้น แต่นักพยากรณ์อย่างผมไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินแทนใคร ดวงมันคือดวงของคุณ คุณเป็นคนรักเอง เจ็บเอง เลือกเอง ก็ต้องยอมรับกับผลด้วยนะครับ ไพ่แค่แนะนำแนวทางให้เฉยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคิดอะไรยังไงตอนนี้กันบ้างนะครับ ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์มีไพ่ Devil เกิดขึ้น Devil เนี่ยเกิดขึ้นเป็นตัวตนของเขาเนี่ยแปลว่าเราต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง เพราะ Devil เนี่ยมันคือความรู้สึกที่มันเป็นความคลั่งไคล้ความหลงไหลความรู้สึกในสิ่งต่างๆ หรือ benefit บางทีอ่ะเขาอาจจะมี benefit กับตัวคุณที่เขายังไม่ปล่อยคุณไป มีไพ่ใบนี้ Death เห็นไหมครับ ไพ่ Death เนี่ยแตกต่างวิสัท ทาโร่เนี่ยทำไพ่ที่ได้แบบเหมือนเขาว่าเหมือนกับคิดต่างมุมกับคนอื่นอะกับไพ่ประจำปกติอะนะครับ เพราะว่า Death ปกติแปลว่าการสูญเสีย แต่ Death ในสำหรับเนี้ยเห็นไหมครับ มีปีกเพลิงวิหก แล้วกอดรัดเอาไว้ไม่อยากจากไป ทั้งที่ก็รู้นะว่ามันจะแผดเผาอะนะครับ เหมือนเทียนนะครับ เนื้อเทียนกับไฟเนี่ยรู้ว่ามันเป็นไฟแต่ก็ยังเลือกที่จะอยู่ เลือกที่จะทำนะครับ ดังนั้นคุณต้องระมัดระวัง นะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะเป็น ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงซ้อนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่แต่เรายังหลวมตัวที่ยังเล่นกับไฟหรือยังเข้าไปกับความสัมพันธ์ที่ยังไม่ move on ยังตัดสินใจที่ยังจะเลือกทั้งที่ก็รู้ว่ามันคือความผิด มันคือสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอ่ะแต่ก็เลือกที่จะทำเพราะอาจจะยังรู้สึกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับยังมีความรู้สึกที่แบบยังรักอยู่ยังผูกพันอยู่จริงๆอาจจะไม่ได้เรียกว่ารักก็ได้เพราะรู้ว่ามันไม่ถูกต้องแต่ก็ยังอยู่บางคนก็บอกว่ารักบางคนก็บอกว่าเอ่อยังมีความรู้สึกที่ยังตัดไม่ได้ปล่อยวางไม่ได้อันนี้ก็แล้วแต่คนเรียกเลยนิยามกันเลยเนาะแต่เอาง่ายๆก็คือแปลว่ายังปล่อยไม่ได้นะกับความสัมพันธ์เพราะยังยึดติดอยู่และเขาก็ยังไม่ปล่อยคุณก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเหมือนเขายื้อไว้นี่แปลว่าเขายังรักเราอยู่นะครับอะไรประมาณนี้ถามว่าเขารักไหมล่ะ Two of Cups เหมือนเขาจะดูเหมือนเขาจะดูเหมือนกับเขาก็เหมือนกับจะรักคุณนั่นแหละ ถ้ามันเป็นกรณี third party แต่ผมไม่ได้คิดว่าคนที่มี third party แปลว่าเขารักเรานะต่อให้เขาดีกับเราแค่ไหน มันก็อยู่กันได้แค่ benefit เท่านั้นแหละนะครับเพราะ Devil คือ benefit บอกเลยว่าความรักของ Devil เนี่ย มันไม่ได้มันไม่ได้แบบเป็นความรักที่ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกว่าดีมากนะครับ แต่ฝ่ายที่ทำอ่ะเป็นฝ่ายที่อาจจะแค่ต้องการ benefit แบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า ถ้ามันมีตัวเลือกกับความรักความสัมพันธ์เข้ามา ทางเขานะ แปลว่าเขาอาจจะไม่ได้เลือกเราหรอกแต่เขาเลือกเราอยู่เพราะมันมี benefit อยู่ทางใดก็ทางหนึ่งเท่านั้นนะครับเขายังเลือกที่จะเป็นคู่กับคุณเพราะเขามี benefit อยู่ในสำหรับบางคนนะอันนี้สำหรับคนที่มี third party นะแต่ถ้าเกิดใครไม่มี third party แปลว่า เขามีความรู้สึกรักคุณมากนะครับเขามีความรู้สึกไม่อยากปล่อยคุณไป ถึงจะมีใครเข้ามาเขาก็ยังไม่ได้แบบจะเปิดรับหรืออะไรกับใครรู้สึกว่าดีกับคุณที่สุดเขาอาจจะคุยกับคนอื่นบ้างนะแต่เขาไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนคุยไปตามมารยาทคุยไปตามสังคมอะไรแบบนี้ก็ได้ในสำหรับบางคนเนาะบางคนดูเหมือนเจ้าชู้มากเลยแต่ตามจริงเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้นะเขาก็รู้อยู่นะครับว่าคนไหนเป็นคนไหน นะครับประมาณนั้นเพราะว่าผมดูจากพี่ชายของผมเนี่ย เอ่อไปทำงาน รู้สึกว่าฮอตมาก มีสาวๆลุมนะครับมาลุมจีบลุมตอมทั้งที่ตามจริงพี่ก็มีแฟนอยู่แล้วนะพี่ก็รักแฟนมากเลยนะแฟนก็หึงหวงมากเลยกับคู่เนี่ยเพราะว่าดูเหมือนมีคนเข้าหาเยอะนะครับไม่ค่อยไว้วางใจกับพี่เลย ถามว่าพี่วอกแวกบ้างไหมก็อาจจะมีบ้างแต่เขารู้ไงว่าเขาแต่งงานแล้วเขามีอะไรแล้วเขาไม่ได้คือคือเขาเสียเพื่อนอะหรือเสียเสียอะไรเยอะแยะเพราะว่าบางทีอะดูมีเสน่ห์เป็นคนที่แบบคุยเก่งอะเข้าสังคมเก่งไงนะครับดูเหมือนแบบใครก็คิดว่าเจ้าชู้อะไรประมาณเนี้ยแล้วคู่ก็ยังแบบคิดอย่างนั้นน่าจะเป็นทรงเนี้ยเลยนะครับทรงอย่างแบดเนี่ย <laughs> ประมาณเนี้ยเลยนะครับก็ประมาณเนี้ยแต่ว่าเออไม่เป็นไรบางคนก็นะเราก็ค่อยๆดูกันไปแล้วกันเอาง่ายๆถ้าเกิดใครไม่ได้มี มี third party แปลว่าเขาอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะแบบ คลั่งไคล้คุณเยอะแหละอยากจะให้คุณเป็นคนที่ใช่และเขากลัวว่าจะสูญเสียคุณไปด้วยนะในสำหรับบางคนนะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใครที่มี third party บอกเลยนะเขาก็อาจจะกลัวการสูญเสียเหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะคุณอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ยังตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาต้องการอยู่เขาก็ยังไม่อยากสูญเสียคุณเหมือนกันคุณต้องไปแยกแยะให้ออกนะไปพิจารณาให้ได้นะครับว่าเขาอยู่กับคุณเพราะ benefit หรือสิ่งที่เขาได้ประโยชน์หรือเขารักคุณด้วยใจจริง ถ้าคุณอยากรู้คุณลองตัด benefit ออกไปดูสิว่าเขาจะยังอยู่กับคุณหรือเปล่าถ้าเขาอยู่ก็แปลว่าโอเคแต่ถ้าเขาไม่อยู่ก็แปลว่าเขาต้องการแค่ benefit เท่านั้นแหละคำตอบมันก็ชัดๆชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ไพ่ไม่ได้เลือกทางแต่แนะนำให้เฉยๆนะแต่ถ้าเกิดใครนะครับยังมีความรู้สึกว่าแบบ มี third party แหละนะครับมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูเหมือนเขาไม่ชัดเจนเขาซ้อนแหละในความสัมพันธ์แต่เขาไม่ยอมเลิกให้เราเพราะว่าเขาอาจจะยังมีลูกกับเราด้วยและเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังไม่อยากเลิกนะเพราะเรารู้สึกว่าเรามีลูกอะเราสงสารลูกเราคิดว่าลูกอะคือกลัวจะขาดพ่อขาดแม่อะไรประมาณเนี้ยนะครับบางคนหลายคนเนี่ยน่าสงสารมากเลยเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องทนรับกับบางสิ่งบางอย่างอีกฝ่ายหนึ่งก็มีความสุขละเลงไปกับอะไรก็ไม่รู้อะนะครับก็อีกฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกว่าต้องรอต้องตามแบบนั้นเป็นต้นแต่ผมอยากจะบอกนิดนึงนะครับว่า คุณอยู่ได้เพื่อตัวเองอย่าอยู่ได้เพื่อกับตัวลูกเลยเถอะเพราะการที่เราอยู่กับลูกอะแล้วเขากลับมาแล้วมันก็ไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมอะ มันก็เท่ากับว่า มีก็เหมือนไม่มีเอาง่ายๆ คุณต้องดูให้ดีนะครับการที่เขากลับมาแล้วมันไม่ดีเหมือนเดิมคุณอย่ารับเขาเข้ามาเลยเพราะอะไรสงสารลูกกว่าเดิม เพราะมีอยู่แล้วเราไม่เอาใจใส่ลูกลูกยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่เอาใจใส่มากกว่าเดิมอีกต่างหากนะยิ่งรู้สึกทำให้ลูกมีปมด้อยกว่าเดิมอีกการไม่มีการไม่เห็นเนี่ยมันมีปมด้อยก็จริงนะครับแต่ยุคนี้สมัยนี้ใครก็มีไปสังเกตดูบทสัมภาษณ์เลยนะครับ single mom ต่างๆเพื่อนๆเขาก็ไม่มี นะครับถ้าเรารัก ถ้าเรารักลูกมากเท่าไหร่ ในทางที่ถูกด้วยนะครับไม่ใช่เสี้ยมนะว่าจะไปโกรธฝ่ายนั้นไม่ใช่นะครับอย่าทำเด็ดขาดอย่าเอาลูกเป็นเครื่องมือนะดังนั้นเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเราอะสามารถรักหรือเราจะอยู่เนี่ยมันอยู่เหตุผลที่ตัวเองการที่เราสงสารลูกก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะคืออยากจะบอกว่าค่อยๆคิดค่อยๆตกผลึกไปเรื่อยๆถ้าคิดแล้วนะครับว่า มีก็เหมือนไม่มีอ่ะก็อย่าเลือกมีดีกว่าเพราะว่าถ้ามีแล้วมันจะเกิดปัญหาไม่จบไม่สิ้นนะครับแต่ถ้าตัดนะมันเจ็บนะแต่มันก็จะไม่ยื้อ ไม่ยื้อไม่ ยาวแบบนั้นเป็นต้นไม่เรื้อรังแบบนี้นะครับไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์นะครับค่อยๆประคองไปก่อนก็ได้ถ้าเรายังไม่ชัวร์ว่าเขาจะยังกลับมาทางเราได้จริงๆไหมเนี่ยให้เราพยายามเปิดใจนะครับยอมรับกับในเรื่องของความสัมพันธ์โดยการที่เราต้องพยายาม healing ตัวเองก่อนนะครับโดยการที่เราต้องพยายามรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองให้มากกว่านี้นะครับถ้าเรามีความรู้สึกว่าเรายังอยากไปต่อกับเขา ถ้าเรายังรู้สึกว่ามันยังพอมีโอกาสนะ เราก็ควรลองลองดูก็ได้หรือถ้าคิดว่าเสียเวลาก็ move on ไปก็จบแต่ถ้าเกิดใครที่ยังรู้สึกว่ายัง move on ไม่ได้ยังต้องการแบบพิสูจน์ความจริงก่อนนะครับเอาให้ถึงที่สุดก่อนโอเคคุณทำเลยคุณพยายามสมดุล balance ตัวเองให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยๆรักตัวเองพยายามมีระยะห่างกับความสัมพันธ์เพื่อให้เรารู้ก่อนว่าการที่เราไม่มีเขาเนี่ยเราจะยังอยู่ต่อได้ไหมเราจะยังมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าโอเคไหมกับ relationship ที่มันแบบห่างกันแบบเนี้ยถ้ามันเป็นไปได้นะมันก็ยังพอที่จะทำให้เราคิดหรือตัดสินใจอะไรได้บ้างดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอาจจะกำลังทำความรู้จักที่ดีกับคุณอยู่แต่เขาอาจจะไปไปมาๆกับคุณเขาอาจจะไม่ได้อยู่แบบ แบบอยู่บ้านเดียวกันอยู่ที่เดียวกันอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของการ on off เนาะกับความรักความสัมพันธ์หรือบางคนอาจจะเป็น long distance relationship ก็ได้นะครับอาจจะไปไปมาๆอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเคลียร์พลังงานบางทีปัญหาอุปสรรคเข้ามาแล้ว นะครับเราก็อาจจะต้องพยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมีสติกับการรับมือก่อนนะ เราอย่าเพิ่งตัดสินเราพยายามดูก่อนถ้าพยายามแล้วอ่ะมันไม่โอเคอ่ะเราก็ค่อยๆถอยออกมานะครับแล้วก็รักตัวเองแล้วก็ค่อยๆเฟดออกมาแบบนี้ดีกว่านะครับผมไม่อยากให้ใครตัดอนาคตตัวเองโดยการที่คิดไปฝ่ายเดียวว่ามันจะไม่มีทางหรือมันจะเป็นไปไม่ได้แบบเนี้ยเพราะมันยังมีไพ่อ่า Lover มาเออไพ่สองถ้วยมาอยู่ขอโทษครับยังมีไพ่สองถ้วยมาอยู่นะมันแปลว่าคุณกับเขายังมีโอกาสเป็นคู่กันได้ยังสามารถเคลียร์กันได้แค่คุณอาจจะต้องให้เวลากับการที่ต้องปรับความเข้าใจกันเคลียร์กันให้ได้นะครับเพราะในใจเหมือนเขาก็ยังรักคุณอยู่แต่เขาอาจจะแบบออกนอกลู่นอกทางไปชั่วจังหวะหนึ่งเท่านั้นเองเนาะมันมีไพ่ The Star The Star แปลว่าคุณเองนะครับอาจจะกำลังแบบปล่อยวางได้นะสามารถที่จะเคลียร์พลังงานตรงนี้ได้นะสามารถที่จะจบกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างได้สามารถที่จะหลุดพ้นจากปัญหาบางสิ่งบางอย่างได้ถ้าเราลองดูก่อน แล้วมีสติกับการรับมือนะครับโดยที่เราไม่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งเกินไปเพราะมีไพ่สองใบนี้ถ้าเรามีอารมณ์มีความรู้สึกบอกเลยว่ารักไปมันก็มีปัญหาไปมันก็ไม่จบไม่สิ้นโดยเฉพาะคนธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับอาจจะทำให้ปัญหาอุปสรรคเนี่ยยังคงต้องพยายามค่อยๆปรับและเคลียร์กันไปก่อนนะครับยังพอมีโอกาสที่เราจะยังคุยกันได้หรือยังได้รับในสิ่งที่เขาอาจจะเอ็นเอียงมาทางเราหรือเขาอาจจะเอ่อเคลียร์ความชัดเจนให้กับตัวเราได้ทุกอย่างก็อาจจะยัง จบแล้วกลับมาในทิศทางที่ดี เพราะเขาอาจจะยังรักเราอยู่ เขาอาจจะแค่ออกนอกลู่นอกทางในชั่วจังหวะหนึ่งเท่านั้น เราให้อภัยได้ก็ลองให้อภัยดูก่อน แต่ถ้าคิดว่ามันไม่ได้จริงๆ มันผิดแล้วผิดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ คุณก็ต้อง move on แล้วจริงๆนะ คือไพ่บอกว่าอดทนรอคอยดู ถ้ามันโอเคได้ไปต่อมันก็ไปต่อได้ แต่ถ้าอดทนแล้วรอคอยแล้วมันไปต่อไม่ได้จริงๆ ก็ move on เลยนะครับ มันมีไพ่สองไม้นะ ให้เราอดทนรอคอยอีกสักนิดหนึ่ง รอความชัดเจนเผื่อคุณกับเขายังอาจจะยังเป็นคู่กันก็ได้ แค่มันอาจจะเป็นช่วงที่มันเป็นวิบากกรรมเท่านั้นต่อความรู้สึกก็ได้เช่นกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ